รอพี่บอก น่ะเห็นไหม ไอ้กี่ปีแล้วครับเนี่ย โอ้พอกันนี่ก็2 ขวบกว่า นั่นเห็นน้องไหม น้อง น้อง
เอาพี่มาแล้วเปเปอร์สั่งสิคะ
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว มัน มีอะไรมั่งถามพี่ดูที่มีอะไรมั่ง
ขอของแม่สั่งค่ะ
เปปเปอร์จะกินอะไรบอกพี่เขาสิลูก
เพื่อจะกินอะไร มีขนมตัวนี้ มีอะไรมีขนมสำหรับเด็กมีอะไร
เอาเฟรนช์ฟราย
เอาเฟรนช์ฟรายกับ เฟรนช์ฟรายกับอะไรเนี่ยคุกกี้เหรอ
เอาเป็นขนมเค้กไหมคะตัวแบบเราจะทานไม่ได้
เหรอ
คุกกี้มันจะแข็ง
เฟรนช์ฟรายกับเฟรนช์ฟราย
แข็งก็กินได้ ฮะ
บอกพี่